สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเซนครับผม
แอปเปิลค่ะ
และเราก็อยู่กันกับ Star Club Close to
Close to พี่สต็อปเขาก็มีของสะสมเหมือนกัน ถ้าใครอยากรู้ว่าอะไรเนี่ยนะคะ ต้องมาช่วงนี้เลยค่ะ The Secret
The Secret
สวัสดีค่ะ Stop the Star 8 นะคะ ถ้าพูดถึงสิ่งของที่ Stop ชอบสะสมเนี่ยก็คงจะเป็นหนีไม่พ้นแหวนค่ะ
เราจะไปแอบดูพี่แกงส้มไปเดทกับสาว
ต้องซุบซิบขนาดนี้เลยใช่ไหม
ไปเดทกับสาวที่เขารักมากที่สุด ใครๆก็อยากรู้ แอปก็อยากรู้
วันนี้นะครับผมก็มีเวลาว่างนะครับ ก็เลยพาสาวคนหนึ่งนะครับมาทานข้าวแน่อยากรู้ไหมล่ะครับว่าใครนี่ครับ นี่ทานอันนี้นะอันนี้อร่อยมากเลยนี่ โอ้โห ทานเยอะๆนะจ๊ะ อยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าสาวคนนี้คือใครนะครับ ติดตามชมครับผม